ดึกแล้วครับเนี่ย แต่ตอนเนี้ย หาลูกสาวไม่เจอครับผมไม่รู้ลูกสาวไปอยู่ตรงไหน แม่เห็นลูกไหม อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หรือเปล่า
ตรงนี้ไม่มีหรอก
ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอ
พี่เดินก็ไม่มี
หรือว่านอนอยู่ตรงนี้ เอ้า บอสไปไหนอะ เอาจริงเหรอ ให้ดูหน่อย เอ้าทำไมไม่มีอะ อยู่ตรงไหน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เจอแล้วครับผม เจอแล้ว โอ้โห เขาก็ตามหาตั้งนานนะครับเนี่ย เนี่ย อุตส่าห์ตามหาตั้งนาน มานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย น้อง อาฟู เวลาเรียกเขา อาฟู อาฟู เอาไงดีเนี่ย มันดึกแล้ว ขึ้นไปนอนไหมลูก คนสวย โอ้โห มีบ่น ครับ ไปนอนไหมลูก ไปไปไปขึ้นไปนอนไป ขึ้นไปนอน ไปลูกไป ไปไหม ไปลูกไป โอ้โห ดูเขานอนสิครับ เอาไงดีเนี่ย ฮะ จะนอนที่ทำงานได้ไงเนี่ยฮะลูก แล้วมาแอบนอนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อาฟูไปขึ้นไปนอนไปลูกไป โอ้โห โอ้โห เอาไงดีครับเนี่ย เอายังไงดี เอาไงดีเนี่ย ดูสิครับ เอาไง บอส อาฟู ขึ้นไปนอนไปลูกไป ไป ไปลูกไป ลุก ลุกเร็ว ลุกเลย ไม่ไปซะด้วย โอเค งั้นนอนข้างล่างไปเลยนะ ไปละ พ่อขึ้นไปนอนแล้วนะ ปล่อยให้เขานอนข้างล่างเลยเนี่ย โอ้โห ดูสภาพ จริงๆเลยคนนี้เนี่ย